และนี่คือคัมภีร์ดูแลรักษารถให้อยู่กับเราไปนานๆ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องโตโยต้าแพร่หล่อตระกูลด้วยนะครับ อ๋อ อันดับแรกเลยนะครับเช็คน้ำมันเบรกนะครับคือถ้าเกิดว่ามันรั่วหรือว่ามันพร่องลงไปหรือว่าผ้าเบรกเหลือน้อยเนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้มันก็จะไปเตือนนะครับไฟจะขึ้นลงหน้าปัดนะครับเป็นรูปเบรกมือนะครับกระพริบหรือว่าติดค้าง น้ำมันเบรกอาจจะรั่ว นะครับเช็คอันดับแรกเลย สองนะครับเช็คน้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำนะครับตัวนี้น้ำยาหล่อเย็นหม้อน้ำของโตโยต้าก็จะเป็นสีชมพูถ้าเกิดว่ามันรั่วอะไรออกมาเนี่ยเวลาแห้งปุ๊บมันก็จะเป็นคราบสีขาวทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายตอนเช้าเราตรวจเช็ครถก็มาดูตรงขีดตรงระดับ F ที่อยู่ระดับเต็มถ้าเกิดมันลดน้อยลงไปกว่าขีดข้างล่างก็คือขีด L หม้อพักน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยอาจจะรั่วได้นะครับถ้าเกิดว่าฉุกเฉินเราสามารถเอาน้ำสะอาดนะครับที่ไม่มีตะกอนเติมเข้าไปได้นะครับมีติดบ้านไว้ก็ดีนะครับจะมีที่ขายที่ศูนย์บริการนะครับมีทั้งแบบหนึ่งลิตรแล้วก็สี่ลิตรนะครับติดบ้านไว้สามนะครับเช็ค ตัวน้ำมันพวงมาลัย power นะครับก็ให้อยู่ระดับเต็มนะครับถ้าเกิดว่ามันรั่วลงไปหรือว่าน้อยลงเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบพวงมาลัย power เนี่ยมีปัญหานะครับอาจจะหมุนลำบากหรือว่ามีเสียงดังนะครับให้ตรวจเช็คทุกเช้าอย่างที่สี่นะครับเช็คน้ำยาล้างกระจกด้านหน้าตัวนี้สามารถเติมน้ำสะอาดจนเต็มได้เอาไว้ฉีดสำหรับล้างกระจกถ้าเกิดว่าเป็นฝุ่นเป็นโคลนฝนตกนะครับสามารถใช้น้ำสะอาดเติมเข้าไปได้เอาที่ไม่มีตะกอนนะครับป้องกันการไปอุดหัวฉีดน้ำนะครับอย่างที่ห้านะครับเช็คน้ำกลั่นในแบตเตอรี่นะครับให้อยู่ระดับเต็มนะครับทุกหกช่องถ้าเกิดว่าขั้วแบตเตอรี่เนี่ยสกปรกนะครับให้ใช้น้ำอุ่นนะครับผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดทำความสะอาดใช้จาระบีทาตรงบริเวณขั้วนะครับจะทำให้ระบบมันทำงานได้ปกติแล้วก็รักษาความสะอาดของขั้วแบตเตอรี่ไปในตัวหกคอยเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับก็จะมีจุดอยู่สองจุดนะครับด้านบนก็คือระดับน้ำมันเครื่องที่เต็มแล้วก็ด้านล่างอย่าให้มันแห้งเกินจุดด้านล่างนะครับแต่ทุกเช้าที่เราเช็คเนี่ยเมื่อเครื่องเย็นเนี่ยระดับน้ำมันเครื่องอาจจะอยู่จุดบนเต็มหรือว่าเลยมานิดหน่อยอันนี้คือปกตินะครับ เจ็ดนะครับตรวจเช็คแรงดันลมยางแต่ละล้อนะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานหรือว่าการบรรทุกนะครับโดยลมยางมาตรฐานเนี่ยรถแต่ละรุ่นนะครับจะมีป้ายบอกอยู่ตรงบริเวณข้างประตูด้านผู้ขับนะครับเราก็คอยดูได้นะครับว่าแรงดันลมยางมาตรฐานเนี่ยด้านหน้าเท่าไหร่ด้านหลังเท่าไหร่เราต้องบรรทุกเนี่ยเราก็เพิ่มแรงดันลมยางไปให้เหมาะสมครับแปดตรวจเช็คไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟท้ายไฟเบรกให้เรียบร้อยก่อนออกจากบ้าน เก้า ตรวจเช็คระดับน้ำมันในถังนะครับว่าเพียงพอต่อการเดินทางไหมจะได้สามารถวางแผนการเดินทางได้ถูกนะครับ สิบนะครับตรวจเช็คระบบเครื่องปรับอากาศภายในรถนะครับว่าทำงานปกติไหมแอร์เย็นสบายดีไหมนะครับเพื่อที่ว่าเดินทางเนี่ยจะได้ไม่ร้อนระหว่างทาง และนี่คือ สิบ อย่างง่ายๆนะครับที่เราควรจะเช็คทุกเช้าก่อนการเดินทางนะครับเพื่อที่เราจะสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยและก็สบายใจมากขึ้นนะครับฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลด้วยนะครับ